เมื่อผมกำลังเล่นเกม
ไปหาอะไรกินกัน ไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเล่นเกมอยู่
ไป นะ
เอ้ยแป๊บเดียวเอ้ยไปไปก็ไป จู่ๆคุณภรรยาก็มาอ้อน อยากจะหาอะไรกินกัน ไปสิครับ รออะไร เอ้า ถอยรถเลยเร็วๆ เดี๋ยวจะไม่ทันใจนาง ไป อย่างแรกเลยก็ต้องจัดกาแฟกันก่อน เปิดประตูมา เฮ้ย คนขายไม่มี นี่ไง มาแล้ว ของผมลาเต้ คุณภรรยาชาไทย ส่วนลูกสาวชาเขียวจ้า ไปกันต่อที่ร้านส้มตำเจ้าประจำ โอ้โห คนเยอะจัง รอไปก่อนละกัน อยู่ไม่สุขจริงๆ ลูกสาวคนนี้ ดูดูแก นั่น เด็ดไปแล้ว มาบเข้าให้ ฝ่ายคุณภรรยาก็ให้เราไปถาม ลองไปถามเขาดูซิว่าเขาทำเสร็จหรือยัง ไป ไปถามอีกรอบนึง เออลุงครับ เสร็จหรือยังครับ รีบๆตามหน่อยสิครับ เอ๊ะ ต้องเรียกลุงหรือเรียกป้าวะเนี่ย เอ๊ะ เรียกเจ๊แล้วกัน เจ๊เร็วๆ ดูดูหน้าคนรอสิ หน้างอแล้วนะ ในที่สุดอีเจ๊มันก็ตำเสร็จได้แล้วส้มตำสองแคบหมูหนึ่งเส้นหมี่อีกสองไปเอาไปเสิร์ฟกันเลย ได้แล้วจ้า ดูหน้านะ นี่ขอบคุณนี่ดูแกยิ้ม ไปกันต่อไก่ย่างสวยๆหอมๆเลย จัดไปร้อนๆ ดูในตู้หน่อยเอาอะไรดี เอาตูดสองครับ หัวใจหนึ่งกึ่นหนึ่ง ดูนางสิ นั่งรออยู่ในรถ ก่อนจะเข้าบ้านแวะร้านสะดวกซื้อซะหน่อย เอาอะไรกันดี นั่น กล้วยเหมือนเดิม นางชอบกินกล้วยนะ กล้วยหอมอะแกชอบสุดๆ ถึงบ้านแล้วจัดใส่จานกันเลย เปิดทีวีดูด้วย ของชอบคุณภรรยา หัวใจไก่ คุณภรรยาสั่งมาสองตำ ตำปลากับตำปูปลาร้า เออ เมื่อกี้ลืมบอกไป แวะซื้อข้าวเหนียวมาอีกครึ่งกิโล ไหนลองบ้างซิหัวใจมันอร่อยยังไง อืม อืม ก็ได้นะ รสชาติก็โอเคอยู่ ข้าวเหนียวอะหืย แต่ละจานนี่นะ โอ้โห รสชาติไม่ต้องพูดถึง จี๊ดจ๊าดสะใจ ลากันไปก่อน ขอตัวกินก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ วันหยุดนี้อย่าลืมพาครอบครัวของคุณออกไปเที่ยวนะครับ